หากว่าจะพูดถึงเรื่องความพยายามแล้ว บางทีเหตุการณ์หนึ่งมันสามารถตอบอะไรเราได้มากกว่านั้น ขอย้อนเวลาไปครั้งที่ทั้งสองคนดีดกีตาร์และร้องเพลงกันแน่นอนว่า คลิปนี้ เป็น kuian เองที่เป็นคนโพสต์ถ้าไม่คิดอะไรใครๆ ก็จะมุ่งประเด็นไปที่ความหวานของสองคน ความไพเราะจากเสียงกีตาร์ชาลี และเนื้อร้องที่สื่อผ่านเสียงของ kuian แต่อยากให้ดูในจุดที่ชาลีไปซุ่มฝึกซ้อมเล่นเพลงจีนเพลงนี้ด้วย ก่อนนั้นชาลีเคยฝึกเล่นกีตาร์ในเพลงปูเย่าหมีหมานที่เราเห็นผ่านคลิปการร้องกับน้องขุงขิง
不要迷茫，不要慌张，太阳经常还有月光，它会把人生路照亮，陪你到湘西的地方。
不要彷徨，不要沮丧，有亮水了，还有照亮，抬头看见一定会亮，爱的轮回永远陪在你身旁。
不要迷茫，不要慌张，太阳经常还有月光，它会把人生路照亮，陪你到湘西的地方。
不要彷徨，不要沮丧，有亮水了，还有照亮，向左看见一定会亮，爱的轮回永远陪在你身旁。
ซึ่งในความเป็นจริง kuian สามารถร้องเพลงจีนได้ทุกเพลงอยู่แล้ว ชาลีก็เพียงแค่เล่นกีตาร์เพลงเดิมแล้ว ให้ kuian ร้องเพลงนั้น ก็จบแล้วถ่ายคลิปแล้วก็โพสต์ไม่ต้องเสียเวลาฝึกเพลงใหม่ แต่กลายเป็นว่าชาลีไปฝึกเล่นเพลงใหม่ กับเพลงจีนที่ kuian ร้องในคลิป แน่นอนว่ามันประทับใจกว่า และไม่ได้ซ้ำกับใครดูเป็นความใส่ใจ และให้ความสำคัญดี
喜欢你眼睛，思考的表情，动人的声音，我心里你就是唯一，已经没人可以代替。喜欢你淡淡的忧郁，坏坏的脾气，甜甜的话语，爱着你，我死心塌地，你的要我也愿意爱你。
อีกหนึ่งเรื่องดีๆ ที่สื่อให้รู้ว่าชาลีเองก็พยายามทำบางอย่างในมุมของเขาอยู่เช่นกันแม้ว่าหน้าสื่อเขาจะไม่เคยป่าวประกาศว่าคบหาดูใจกันนะ แต่เรื่องบางเรื่องที่เราไม่ได้เห็นไม่ได้แปลว่า มันไม่มีอยู่จริงบางสิ่งมันอยู่ในใจ และความรักก็เป็นเรื่องของคนสองคน kuian และชาลี เท่านั้น
พี่ชาลีชอบไชน่า